คืนเผาผี Ghost Night คลิปนี้สนับสนุนโดย D-Link by King IT ฟังสดพร้อมกันทุกวันจันทร์ อังคาร พฤหัสศุกร์ สองทุ่มครึ่งเป็นต้นไป ไปหลอนกันครับ สายต่อไปเป็นสายของพี่แรกกลางวันแสกๆ แล้วก็ตอนนี้พี่แรกอยู่กับเราในสายเป็นที่เรียบร้อยสวัสดีครับพี่แรก
สวัสดีครับพี่นัท
สวัสดีจ้า วันนี้หนึ่งเรื่องที่จะมาเล่าสู่กันฟังในคืนเผาผีฮะ ชื่อเรื่องโอ้โห อยากลองต้องเจอกู
ครับจริงๆแล้วเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ผมเนี่ย เราจะใช้คำว่ายังไงดีเป็นเรื่องแถมอ่ะเหมือนประมาณว่าผมไปเก็บข้อมูล
อืม
ในเรื่องของสถานที่เฮี้ยนที่หนึ่ง
ครับ
ในต่างอำเภอไปกับน้องๆแล้วเราต้องเดินเข้าบ้านของผู้สูงอายุอะคือคนที่เขาเกิดทันกับเรื่องราวของสถานที่นั้นๆเนี่ย
อ่า
ส่วนใหญ่จะต้องเป็นผู้ที่มีอายุเยอะแล้วเป็นแบบผู้อาวุโสเนี่ย
ครับ
เราก็ค่อยๆเดินไปเข้าไปพูดคุยทีละบ้านเนาะไปคุยกับผู้เฒ่าผู้แก่ แล้วพอไปถึงบ้านบ้านหนึ่งเนี่ยก็นั่งคุยกับคุณตาแกชื่อว่าคุณตาเพิ่มเนาะ
อืม
อายุมากหมดแต่ว่าแกแข็งแรงด้วยว่าที่ว่า คนแถวนั้นเขาทำไร่ทำสวนเนาะแกก็สุขภาพแข็งแรงอ่ะ
ครับ ครับ
แล้วก็ความจำดีคืออายุมากนะ
โอ้
มากแบบ เราจะเห็นคนอายุมากซึ่งแข็งแรงขนาดนี้เฉพาะต่างอำเภอเท่านั้นแหละในเมืองไม่ค่อยมีแบบนี้หรอก
ครับ
เราก็นั่งคุยกับแกแล้วแกก็เล่าข้อมูลของที่ที่ผมต้องการข้อมูลเนาะแล้วพอตอนท้ายแกก็ถามผมว่าแล้วไอ้นายมาหาเรื่องผีกันนี้อะไรเงี้ย
อืม
ครับผมก็มาหาเก็บข้อมูลนี่แหละแล้วคุณตาเป็นไงบ้างแถวนี้สมัยคุณตาเป็นเด็กๆหรือเป็นหนุ่มๆมันมีเรื่องราวเยอะแยะไหมแถวนี้ ได้โยตาเล่าให้ฟังเนี่ยมีเรื่องนึงเนี่ย ตาเจอมาสมัยเป็นเด็กๆอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่า
แกก็ย้อนกลับไปสมัยช่วงแกเป็นเด็กประมาณสักตอนนั้นแกบอกว่าแกอายุประมาณ13 ปี
ครับ
เป็นเด็กอ่ะกำลังซนสนุกกับเพื่อนๆในแถวบ้านในแถบบ้านแกนะแกบอกว่า ย้อนกลับไปในช่วงที่สมัยนั้นเนี่ยและหลายคนที่อยู่ในชุมชนเนี่ย เขาจะรอมหรสพคือมันเป็นเราบอกว่าเป็นนอกก็ได้เขาจะรอมหรสพงานวัดน่ะ
อืม ครับ
งานวัดสมัยนั้นจะจัดใหญ่ๆเลยแต่ว่าจะจัดแค่ปีละครั้ง พอถึงเวลางานวัดเนี่ยผู้คนแถวนั้นก็จะไปช่วยงานบุญช่วยกันทำนู่นทำนี่จะมีการออกร้านมหรสพมีสอยกระปับพึกมีโรงลิเก
อืม
มีอย่างที่เราแบบว่าสมัยแต่ก่อนนึกภาพตามย้อนกลับไปเนี่ย ถ้าเด็กๆสมัยนั้นเนี่ยถ้าเป็นพี่นัทนึกถึงอะไรเอาไปงานวัดสมัยเป็นเด็ก
ผมชอบดูลิเกอยู่แล้ว
แล้วนึกถึงอะไรอีกบ้างนึกถึงอะไรอีกบ้าง
อืม นึกถึง อะไรข้าวโพดคั่ว
อ่า
นึกถึงน้ำตาลปั้นอ่า
อ่า แล้วก็จะมีพวกอะไรนะข้าวโป่งอ้อยควั่นอะไรเงี้ยใช่ไหมขนมในยุคนั้น
อะถูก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 
แล้วก็จะมีอะไรนะมอเตอร์ไซค์ไต่ถัง
อา
มีพวกเมียง
รถบัมป์
ู มีใช่หลายๆอย่างในยุคนั้นเป็นความบันเทิงมีมหาลัยกอไก่มียิงเป้าใช่ไหมอะไรประมาณอย่างเงี้ย
ครับครับ
และที่เด็กๆยุคนั้นเนี่ย รอคอยมากที่สุด ผมเองก็เคยอยากเข้าไปเหมือนกันตอนเป็นเด็ก
อย่าบอกนะ เมียงู
บ้านผีสิง
บ้านผีสิงอาใช่
ผมเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยเวลาจะ สมมติอย่างโคราชจะมีงานยะโมก็จะรอกันอย่างนี้แหละรอว่าสมัยก่อนเนี่ยเขาจะมีบ้านผีสิงมาเปิดหรือเปล่าประมาณอย่างเงี้ย
ครับ อืม
สมัยนี้มันไม่มีแล้วแหละมันหายาก
ครับ
คือ พวกทาง สมัยนั้นเราเรียกว่าแกเป็นคุณตาแกชื่อเพิ่มเนาะเรียกว่าเด็กชายเพิ่มแล้วกันฮะตอนนั้นย้อนวัยกลับไปแกเป็นเด็กประมาณ13
อืม
ขวบอย่างเงี้ย
ครับ
ทีนี้พอถึงมีงานมหรสพงานวัดเนี่ย นึกภาพว่าทางผู้ปกครองแถวนั้นเนี่ยก็จะพาลูกหลานเนาะ มันจะจัดเขาจะจัดตรงกับวันหยุดนั่นแหละ พากันถือเสื่อ ถือเสื่อเพื่อที่ไปจับจองพื้นที่หน้าโรงลิเก
อา ครับ
อะไรฮะแล้วก็จะเตรียมเสบียงเลยเตรียมน้ำเตรียมของกินถั่วต้มเตรียมขนมเตรียมอะไรก็แล้วแต่ก็จะเอาเสื่อไปปูกันไว้แล้วก็จะให้ตังค์กับลูกๆหลานๆเนี่ยใครอยากไปเล่นเครื่องเล่นอะไรอยากไปเที่ยวตรงไหนก็ให้ตังค์ไปส่วนตัวผู้ปกครองก็จะนั่งจับจองพื้นที่กันป๊อกอยู่หน้าโรงเลยใครไปก่อนก็ได้นั่งใกล้ๆได้เห็น
อา
ลิเกชัดหน่อยประมาณอย่างเงี้ย
อืมอืม
ทีนี้ทาง เด็กชายเพิ่มเนี่ยแกก็ต่างว่าแหละก็เป็นเด็กกำลังซนเนาะ
ครับ
ก็ไปกับเพื่อนๆกวนเขาเพื่อที่เรียนด้วยกันเนี่ย พ่อแม่ก็นั่งรอกันอยู่พวกคนที่เป็นแฟนคลับลิเกก็นั่งรอกันอยู่ด้านหน้าส่วนใหญ่พวกของต่างๆจะอยู่ด้านหน้าวัดเพราะว่าเขาจะต่อไฟเป็นเครื่องปั่นไฟนะพี่สมัยนั้นเนี่ย
อาๆ
เพราะว่าใช้ไฟเยอะก็พวกบูธต่างๆพวกขายของกินจะอยู่ด้านหน้า
ครับ
ทีนี้พวกเด็กๆเขาก็ได้ตังค์มาเขาก็พากันไปเล่นตรงนั้นเล่นตรงนี้ไปเรื่อยๆแล้วเขากะว่าเดี๋ยวพอถึงสุดท้ายเนี่ยเขาจะไปบ้านผีสิงกันเป็นไฮไลท์สุดท้าย
อา
เขาค่อยๆขยับไล่เลเวลกันมาเรื่อยๆ จนกระทั่งอะไรนะผ่านมาเรื่อยๆมาอะไรจกห้าล้างสิบอะไรกันไปแหละพากันไปงานวัดจนกระทั่งในที่สุดก็มาถึงหน้าบ้านผีสิง
ครับ
ทั้งหมดก็แบบว่าเตรียมตังค์มาแล้วว่าเนี่ยจ่ายค่าเข้าแล้วก็จะเข้าไปมันจะต้องตื่นเต้นคือความหวังของเด็กๆอ่ะ มันต้องเป็นอะไรที่แบบพอเข้าไปแล้วออกมาแล้วก็ต้องมาเมาส์กันอย่างความด้วยความตื่นเต้นดับสาเด็กๆเนาะ เขาก็จ่ายค่าเข้าแล้วก็พากันเข้าบ้านผีสิง
อา
เข้าไปก็จะมี sound เปิดเพลงให้มันดูหลอนๆหน่อยเปิดเพล
อ้อ
งสมัยก่อนที่เป็นอะไรนะเพลงเหมือนเพลงแม่นาคเพลงอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
อา ครับ
เปิดตามภาษางานบ้านผีสิงเนาะแล้วก็จะมีพวกเขาเรียกว่าผีปลอมอ่ะ
อืม
อยู่ตามทาง แล้วถ้าตรงไหนจะให้ตกใจก็อาจจะเป็นผีกระสือที่ชักลอกอ่ะฟืดมาเร็วๆให้เด็กตกใจอะไรเงี้ย
ครับ
ทีนี้เด็กกลุ่มเนี้ยเขาเรียกว่าของไม่ถึง เดินไปจนกระทั่งจนถึงสุดทางออกมาจากบ้านผีสิงก็รู้สึกเสียดายตังค์อ่ะ โอ้ยทำไมมันไม่น่ากลัวเลยอ่ะมันมีแต่หุ่นนะผีปลอมนั่นเลย คือเด็กไม่กลัวไงเด็กพวกนี้ไม่กลัวก็อาจจะแบบสะดุ้งนิดหน่อยแค่นั้นแค่ช่วงเวลาเข้ามาทำให้ตกใจ
อืม
แล้วหลังจากนั้นพอออกไปจากบ้านผีสิงก็พากันเฮ้ยไปเข้าห้องน้ำกันดีกว่า ไปห้องน้ำมันดีกว่าทีนี้ก็เลยเดินไปทางต้องเดินไปทางหลังวัดเนาะ
ครับ
พอเดินไปเนี่ยมันก็ทางหลังวัดก็จะไม่ค่อยมีไฟแล้วเพราะว่าทางกุฏิพระอะไรต่างๆท่านก็จำวัดอะเนาะ
อา
ท่านก็ปิดไฟจำวัดกันหมดเป็นกุฏิพระด้านหลังด้านหน้าเขามีมหรสพกันไปอย่างเงี้ย พอเดินไปก็มองหาว่าห้องน้ำมันไปทางไหนวะเนี่ยมันมืดอ่ะมันมืดมากมันไม่ค่อยมีไฟสาดเท่าไหร่ทางด้านหลังวัด เดินไปก็ไปเจอเณร น้อยรูปหนึ่ง
ครับ
กำลังเดินสวนมา ก็เลยถาม เณรครับเณรครับห้องน้ำไปทางไหน เณรก็บอกว่าน่ะโยมพี่เดินไปแล้วก็เลี้ยวซ้ายมือไปเดี๋ยวก็เห็นเนี่ย แล้วทีนี้อีกคนหนึ่งในกลุ่มก็ถามว่าเอ้าทำไมเณรยังไม่จำวัดล่ะ
อ้อ
ดึกแล้วนะครับอะไรเงี้ยอ๋อเณรนอนไม่หลับหรอกเสียงดังเสียงดนตรีมันดังเณรเลยจะเดินไปดูหน่อยว่าเขาทำอะไรกันบ้างอะไรเงี้ย
ครับ
แล้วเณรก็เดินผ่านไป ทางพวกกลุ่มของเด็กชายเพิ่มเนี่ยก็เดินไปเข้าห้องน้ำกันเลี้ยวซ้ายไปด้านหลังเลยยิ่งมืดกว่าเดิมอีกไม่ค่อยมีไฟ
อืมอืม
มีแค่ไฟห้องน้ำก็ยังไม่มียังมองไม่เห็นอะไรนะข้างหลังเนี่ยนึกภาพบรรยากาศเป็นป่าเลยเป็นวัดป่าด้านหลังเป็นป่าแล้วก็จะมีแบบว่าไอ้ที่โกดกระดูกแหลมๆเรียงกันเต็มไปหมดเลยแบบบรรยากาศนี้ได้
ครับ อืม
feel เลย ก็เดินเข้าห้องน้ำกันไปจนเสร็จทำธุระเสร็จเดินออกมากำลังจะกลับย้อนไปทางหน้าโรงลิเกเนาะกำลังจะเดินออกไปเลี้ยวกลับไปทางเดิมแต่มีเพื่อนในกลุ่มคนหนึ่งเห็นว่า เฮ้ยดูนั่นดิ นั่นอะไรอ่ะเขาขายอะไรวะอะไรเงี้ย
อ้อ อ้อ
มันมีโต๊ะอยู่ตัวหนึ่งตั้งแล้วก็มีตะเกียงเจ้าพายุตั้งอยู่บนโต๊ะมีคุณตาคนนึงนั่งอยู่แล้วก็มีเป็นเหมือนกล่องโฟมอ่ะ กล่องโฟมตั้งเหมือน มีลังมีอะไรเงี้ยแล้วก็มีตรงลังจะเขียนว่าเขียนด้วยหมึกง่ายๆเลยนะว่าบ้านผีสิง
ครับ อืม
ทีนี้ก็มองเฮ้ยมันอะไรอ่ะก็เลยเดินไปถามเดินไปดูว่าเขาขายอะไรสนใจพอไปใกล้ก็ยิ่งเห็นชัดเลยว่ามันเป็นป้ายเขียนด้วยหมึกง่ายๆว่าบ้านผีสิง
ครับ
แล้วมีคุณตานั่งอยู่คนหนึ่งอายุมากๆก็เลยถามว่าตาขายอะไรอ๋อ มาทำบ้านผีสิงอ่ะพอดีข้างหน้าเนี่ย เขาเก็บค่าเช่าที่ แต่ว่าทางด้านหลวงพ่อก็บอกว่าทำมาตรงเนี้ยไม่เอาค่าเช่าที่ ตาก็เลยมาทำตรงนี้แหละมาช่วยงานวัดทุกปีแหละแต่อันนี้ก็ดึกแล้วจะเก็บกลับแล้วแหละ
อ้อ อืม ครับ
ทีนี้ก็เลยมองหน้ากันว่า ตะกี้เราเข้าบ้านผีสิงด้านหน้าไม่น่ากลัวเลยอ่ะ คุณตาก็เลยบอกว่า ลองเข้าของตาดูไหมล่ะ
ครับ
เนี่ยของตาก็บ้านผีสิงเหมือนกัน ทีนี้เด็กชายเพิ่มก็บอกว่าแต่ผมเที่ยวกันมาเข้ากันมาหลายหลายร้านแล้วเที่ยวเล่นหน้างานเนี่ย
อืม
ตังค์มันจะไม่พอแล้วน่ะ โอ้ไม่เป็นไร เนี่ยตาจะเก็บกลับอยู่แล้วเนี่ยมาแค่ปีละครั้งเอาถือว่าแถมแล้วกันให้เข้าฟรีเข้าไปเที่ยวเลยเข้าไปเลยแล้วกัน
เออ ครับ
แล้วยังไงอ่ะตาเดินตรงไปเลยยาวไปเลยเดินตรงไป นั่นแหละ นั่นแหละบ้านผีสิงเดี๋ยวเข้าไปก็เจอเองเดินตรงไปเลย ทุกคนก็มองหน้ากันงงว่าอะไรวะไม่มีผ้าล้อมไม่มีอะไรเป็นโล่งๆเป็นทางเดินแบบ
เออ
คือมีไม่มีอะไรแบบปกติบ้านผีสิงมันก็จะทำเป็นแบบเหมือนที่กั้นน่ะเนาะเป็นทางเดินไปเลยอันนี้คือเป็นโล่งไปหมดเลย
อือฮึ ครับ
เหมือนเดินไปหลังวัดน่ะเดินไป เดินเข้าไปเลยไอ้หนุ่มเดินไปเลยนั่นแหละ เดี๋ยวไปเดี๋ยวก็เจอไปตามทางนั่นแหละบ้านผีสิงของตาเนี่ย ว่าแล้วทุกคนก็ดีใจด้วยว่าได้เข้าฟรีแล้วล่ะเอาโอเคอะไรเงี้ย
เออเออ ครับ
ก็เดินตรงไปเรื่อยๆก็มืดไม่มีอะไรเลยมืดมีแต่ต้นไม้แล้วไม่มีไฟไม่มีอะไรเลย เดินไปสักพักใหญ่ๆก็ไปเห็นเป็นโต๊ะอีกตัวหนึ่งเหมือนกัน ตั้งอยู่ด้านหลังเลย
ครับ
แล้วก็มีไฟตะเกียงเจ้าพายุเหมือนกันตั้งอยู่ก็เลยเฮ้ยนั่นมีคนนั่งอยู่ก็เลยเดินไปตรงไปที่นั่น ปรากฏว่า เป็นโต๊ะที่มี คุณน้าคนหนึ่งนั่งอยู่แล้วกำลัง เขาเรียกว่าปั้นน้ำตาล
อืม
ขายน้ำตาลปั้น
อา
ที่ พี่นัทพูดถึงอ่ะ
ก็ปั้นเป็นรูปลิงรูปดอกไม้อะไรประมาณนั้นอาๆ
ใช่ใช่ใช่ประมาณนั้น แล้วก็มีตะเกียงตั้งอยู่แล้วแถวบริเวณนั้นนี่ก็จะมืดอ่ะมันอะไรทำไมมานั่งขายตรงนี้เด็กๆก็สงสัยก็แวะเข้าไปถาม คุณน้า บ้านผีสิงอ่ะ ที่คุณตาด้านหน้าเขาบอกให้เดินตรงมาเนี่ยไปทางไหน ก็เดินเนี่ยเดินตรงไปเลยเดี๋ยวก็เจอเดี๋ยวก็เจอแล้วคุณน้ามาขายตรงนี้ขายได้เหรอมันไม่เห็นมีใครเดินมาเลย
ครับ
ก็เรื่อยๆเขาบอกว่าก็เรื่อยๆแปลกไหมพี่บอกว่าก็เรื่อยๆเด็กก็เลยบอกว่า
อ้อ
เอางี้ผมเหลือตังค์คนละหน่อยผมพอจะซื้อได้ไหมครับน้ำตาลปั้น ได้ได้เดี๋ยวน้าลดให้พิเศษ
ครับ
เดี๋ยวหนึ่งแถมหนึ่งไปเลย
อืม
แน่ น้าก็จะกลับแล้วเหมือนกันมันดึกแล้ว เด็กสมัยนั้นเนี่ยย้อนกลับไปคือตัวการ์ตูนที่เขาจะอยากให้ คนขายน้ำตาลปั้นให้เนี่ยสมัยยุคคุณเด็กชายเพิ่มเนี่ยเขาจะมีแค่ จากหนังอ่ะสมัยนั้นน่ะเด็กยุคนั้นก็จะดูหนังชอบราเดอร์หนังจีนยุคเก่า
ครับ
คือยังไม่มีตัวการ์ตูนเยอะแยะสมัยรุ่นผมแล้วยังมีตัวการ์ตูนเยอะแล้ว
อืม
เขานึกถึงไซอิ๋ว ของชอบราเดอร์รุ่นเก่า
อา อา
ก็เลยบอกว่า ผมเอาตือไปไกลนะคนนั้นก็เอาเฮงเจียนะ คนนึงก็ผมอยากได้พระถังซัมจั๋งนะคุณน้าคนนี้แกก็ปั้นให้
ครับ
พอปั้นให้โอ้ปั้นเก่งปั้นเร็วด้วยปั้นเก่งเด็กก็แบบพากันชมโอ้โหปั้นสวยเก่งด้วยเร็วมากเลยปั๊บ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 แล้วมาถึงตัวสุดท้ายที่ต้องปั้นคือปั้นพระถังซัมจั๋ง
ครับ
แกก็ปั้นขึ้นรูปปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอย่างรวดเร็ว แต่ทีเนี้ย ขึ้นรูปตรงตัวแล้วเนี่ยตรงส่วนหัวจะต้องกลมๆเนาะพระถังซัมจั๋งอ่ะแล้วก็จะต้องปั้นหมวกใส่
อา อา ครับ
แต่เขาไม่ขึ้นรูปเขาไม่ปั้นหัวกลมๆแต่พี่ทีเนี้ย อยู่ๆน่ะเขาจกไปลูกตาเอาลูกตาเข้ามาเสียบเป็นหัวป๊อก เด็กก็แบบเฮ้ยอะไรเงี้ยตกใจอะไรวะอะไรเงี้ย
อุ๊ย เออ
พากันแบบ วงแบบวงแตกเลยวิ่งตกใจกับอยู่ๆเนี่ยทำไมถึงไม่ปั้นน้ำตาเป็นก้อนกลมแต่ ควักออกมาเอาลูกกระตาตัวเองมาเสียบเป็นหัว
ครับ
เด็กทุกคนวิ่งตรงกันไปแต่ทีนี้ไม่ได้วิ่งออกมาข้างหน้านะด้วยความตกใจวิ่งวิ่งอ้อมไปข้างหลังที่เป็นที่ต้นไม้เป็นป่าแล้วก็เป็นที่เขาเก็บกระดูกเป็นโกศอะไรเงี้ย
อืม
พอวิ่งไปวิ่งด้วยความตกใจพอวิ่งไปนี่ก็มีเสียงเรียก โยมพี่โยมพี่โยมพี่เป็นเสียงเณร
ครับ
ทุกคนก็หยุดชะงักเฮ้ยเสียงเณรเสียงเณรน่ะ มาจากข้างบนสูงๆคือเณรอยู่บนต้นไม้ ทั้งหมดก็แหงนไปเอ้าเณร เณรทำไมขึ้นไปทำไมบนต้นไม้
เออ
เณรเณรผีหลอกผีหลอกลงมาช่วยหน่อยเณรไล่ผีได้ไหมเณรไล่ผีได้ไหมวะ เณรก็บอกว่าอุ้ยเณรก็ไล่ผีไม่ได้หรอกโยมพี่ลงมาเณรลงมาก่อนลงมาก่อน
ครับ
แบบคือกะอาศัยผ้าเหลืองเณรน่ะเณรลงมาก่อนเณรลงมาก่อน เณรก็แทนที่จะปีนต้นไม้ลงมาต้นไม้มันก็สูงนะเณรนี่ก็ทิ้งตัวกระโดดลงมาตุ๊บ แต่ทีนี้มันลงมาแล้วเณรน่ะขาหัก
โอ้โฮ
เณรลงมาเณรเด็กน้อยอ่ะเณรลงมาก็ขาหัก แล้วก็กระดูกนี่ซ้นออกมา แล้วก็อุ้ยจุกเณรบอกอุ้ยจุก เณรเณรแล้วโอ้โหเณรกระโดดลงมาทำไมเณรไม่ปีนลงมาเรา โอ้ย เณรก็คิดว่าเณรไม่เป็นไรเณรกระโดดลงมาอย่างเงี้ย
เออ เออ
ปรากฏว่ากระดูกนี่มันโผล่ออกมา
โอ้โฮ
แล้วเณรก็แบบว่า เปิดขาเนาะพอเปิดขายิ่งไปใหญ่เลยเปิดขาที่กระแทกเนี่ยนอกจากกระดูกโผล่แล้ว ช่วงขาเนี่ยมันบิดผิดรูปไปเลยเงี้ยแล้วเณรก็โอ้ย
อืม
โยมพี่ดูดิ โอ้ยขาบิดหมดเลยแล้วก็หัวเราะ ทั้งหมดเอ้าทำไมเณรหัวเราะเณรไม่เจ็บเณรคือทั้งหมดก็แบบว่าคิดว่าแบบมันไม่ปกติแล้วก็วิ่งวิ่งวิ่งไปเลยอ่ะวิ่งด้วยความที่ว่าเฮ้ยเณรนี่ทำไมแปลกๆก็วิ่งไปก่อนอะไรเงี้ยแล้วเณรก็ตะโกนไล่หลังมาว่าลงโยมพี่อย่าวิ่งนะโยมพี่อย่าวิ่งหมามันดุหมามันดุอะไรเงี้ย
ครับ ครับ
ทั้งหมดก็วิ่งพอวิ่งมาสักมันก็มีเสียงหมาเห่าไล่หลังมาทั้งหมดก็หันมามองปรากฏว่ามันมีหมาจริงๆพี่มีหมาไล่โผล่ออกมาจากที่แบบต้นไม้ที่มันมืดวิ่งหมาที่วิ่งไล่มาเนี่ยพี่นัทนึกภาพตามผมว่ามันเป็นหมาที่นึกถึงซากหมาเน่าอ่ะ
อืม โอ้โฮอืม
ซากหมาเน่าที่วิ่งตะกุยคือหมาเนี่ยวิ่งด้วยขาหน้านะแต่ช่วงครึ่งตัวเนี่ยมันเน่าๆข้างหลังห้อยๆวิ่งไล่กลุ่มเนี่ยวิ่งไล่เด็กๆเด็กๆหันไปเจอก็เห็นสภาพหมาวิ่งไล่แต่วิ่งเร็วมากก็วิ่งกรูกันมาจนมาถึงด้านหน้าที่มีคุณตานั่งอยู่ตรงเนี้ยคุณตาที่นั่งเป็นเจ้าของบ้านผีสิงอ่ะก็บอกคุณตาผีหลอกผีหลอกคุณตาผีหลอก
แห้งๆ เออ ครับ อืม
คุณตาก็นั่งหัวเราะแล้วบอกเป็นไงสนุกกันไหมสนุกกันไหมทั้งหมดก็วิ่งผ่านคุณตาไปจนกระทั่งไปถึงหน้าโรงลิเกด้านหน้าที่ไฟสว่าง
ครับ
ก็วิ่งไปหาผู้ปกครองตัวเองเนาะไปหาแม่ เด็กชายเพิ่มที่ก็วิ่งไปหาแม่แล้วก็บอกว่าแม่แม่ผีหลอกแม่ผีหลอกแม่ก็กำลังดูลิเกติดลมเลยแม่ก็ดุอย่ามากวนฉันอย่ามากวนโอ้ยกลับบ้านถ้าเกิดมันวุ่นวายก็กลับบ้านไปเลย โดนแม่ดุก็นั่งเงียบแบบนั่งเศร้าอ่ะนั่งเงียบเลยว่าโดนผีหลอกไม่มีใครเชื่อ
ครับ
แล้วก็แม่ก็บอกว่าอย่ามากวนนะดูลิเกอยู่เนี่ยนางเอกลิเกออกแล้ว ทุกคนเนี่ยกำลังใช้สมาธิดูลิเกหน้าโรงลิเก ปรากฏว่านึกภาพผมว่าสมัยก่อนนางเอกลิเกนี่ก็จะทำผมทรงกระบังลมเนาะ
อืม
สมัยก่อนน่ะ
อืม
แล้วจะมีพอนางเอกออกก็จะมีพี่เลี้ยงอ่ะ พี่เลี้ยงนางเอกอะไรเงี้ยพี่เลี้ยงเจ้าหญิงออกมาด้วยก็จะนั่งอยู่ข้างล่างแล้วนางเอกก็จะรำแล้วก็ร้องอยู่บนมีที่นั่ง
ครับ
เด็กชายเพิ่มก็นั่งนั่งเงียบโดยที่ว่าก็แบบโดนแม่ดุด้วยผีก็หลอกมาด้วย ก็นั่งนะนั่งเงียบๆดูลิเกไป ขณะที่นางเอกกำลังรำเนี่ย ปรากฏว่าพี่เลี้ยงที่ผมบอกว่านั่งอยู่ข้างล่างพี่เลี้ยงนางเอกอ่ะอยู่ๆก็หันมาจ้องที่เด็กชายเพิ่ม จ้องแบบจ้องผิดปกติอ่ะ
อ้อ
เด็กชายเพิ่มก็มองมองแบบว่าทำไมเพิ่มมาแบบจ้องตาเลยอ่ะจ้องตาโดยที่จ้องตาไม่มองตรงอื่นจุดอื่นเลยแล้วสักพัก เขาค่อยๆคลานเข่ามาหน้าโรงลิเกมันจะสูงกว่าพื้นที่คนนั่งดูเนาะ
ครับ
เขาก็ กระโดดลงมาแล้วก็คลานพี่นึกภาพนะ คลานผ่านคนที่นั่งปูเสื่อนะ
อ้อ
คลานด้วยความเร็วมากเลยคลานคลานคลานกึกกึกกึกเลี้ยวเลี้ยวผ่านคนที่นั่งดูลิเกโดยที่คนที่นั่งดูอ่ะไม่สนใจ แบบตัวลิเกคนนี้ที่คลานมาหาเด็กชายเพิ่มเลย
ครับ
คลานมาจนกระทั่งถึงตัวเด็กชายเพิ่มแล้วก็มายิ้ม แล้วก็จ้องแล้วก็ยิ้มอยู่ใกล้ๆ
อ้อ
จนเด็กชายเพิ่มเนี่ยแม่แม่ดูนี่ลิเกมาน่ากลัวจังเลยอะไรเงี้ย เขาฉีกยิ้มแบบผิดปกติฉีกยิ้มกว้างแล้วก็ตาเนี่ยค่อยๆสวดนิดนึงเงี้ยแล้วก็ยิ้มแบบน่ากลัวมากจนเด็กชายเพิ่มเนี่ยต้องวิ่งออกจากที่นั่งอยู่กับแม่เนี่ย
ครับ
วิ่งกลับบ้านไปเลย แล้วก็ทุกคนเด็กในวันนั้นเนี่ยพอต่อมาเนี่ยรุ่งเช้ามานี่ไปโรงเรียนไม่ได้กันก็เป็นไข้กันหมด
อืม
จนกระทั่งเนี่ย ผู้ปกครองหรือว่าคุณแม่ของเด็กชายเพิ่มก็ต้องพามาวัด พามาแบบว่าคือเด็กทุกคนจะบอกว่าผีหลอก
ครับ
แล้วก็เลยพามาวัดจะให้หลวงตาเจ้าอาวาสเนี่ยท่านรดน้ำมนต์ให้เพื่อความเป็นสิริมงคลแล้วก็เรียกขวัญให้ประมาณอย่างเงี้ย แล้วก็เล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้หลวงตาท่านฟัง พอไล่เหตุการณ์มาว่า เนี่ยเจอคุณตาคนเนี้ยนั่งอยู่เจอเณรอย่างเงี้ยแล้วก็มีคนขายน้ำตาลปั้นเนี่ย
อ้อ
หลวงตาท่านก็บอกว่าเอ้า ยังเจอกันอยู่อีกเหรอมันนานมาแล้วแล้วเนี่ย
อะไรอะ
คุณตาที่นั่งอยู่น่ะ
อ้อ
ตรงที่ว่าทำเป็นอันเนี้ยทำเป็นบ้านผีสิงอ่ะ
ครับ
คือแกเป็นสัปเหร่อเก่าแต่เสียมานานแล้วแกชื่อตาพุธเสียมานานแล้วเสียมาตั้งแต่
อืม อืม
เจ้าอาวาส ยังไม่ขึ้นเป็นเจ้าอาวาสเลย
ครับ
ตอนนั้นเจ้าอาวาสองค์นี้ยังไม่ขึ้นเลยแต่แกเป็นสัปเหร่อยุคเก่าแล้วแกเสียไปนานแล้วแกแก่ด้วยอายุขัยอ่ะเสียไปนานแล้วแต่ก็แต่ก่อนน่ะแกเฮี้ยนมีคนเห็นแกบ่อยแต่แกก็หายไปนานจนกระทั่งเด็กๆกลุ่มเนี้ยมาเจอ แล้วเณรที่เจอนั่นน่ะ เป็นเณรที่เคยมาบวชภาคฤดูร้อนแล้วเณรซนไง
อื
ก็หลังวัดจะมีสระแล้วก็ไปเล่นน้ำกันแล้วก็จมน้ำตาย
ม ครับ
เป็นเณรอ้วนๆเป็นเณรเด็กน้อยน่ารักน่ารัก แล้วส่วน คนที่ขายน้ำตาลปั้นน่ะที่อยู่ด้านหลังน่ะ ก็ตายที่วัดเหมือนกันแต่ตายด้วยที่ว่ามันมีงานวัดปีหนึ่งเนี่ยเขามีเหมือนเขาเรียกรำวงอะเนาะ
ครับ
แล้วตอนนั้นเนี่ยน้ำตาลปั้นก็ไปตั้งอยู่ตรงโซนนั้นอ่ะใกล้ๆที่กับรำวงแล้วก็มีวัยรุ่นตีกัน แย่งนางรำอ่ะ
อ้อ
แล้วก็เวี้ยงระเบิดใส่กันคนนี้ก็โดนลูกหลงตายไป
โอ้โฮครับ
ก็กลายเป็นว่าเด็กนี่โดนผีหลอกกันแบบจริงๆเลยทีนี้จากเข้าบ้านผีสิงตอนแรกด้านหน้าเป็นผีปลอม
อืม
พอมาด้านหลังนี่มันเจอของจริงโดยที่คุณตาเนี่ยแกก็เล่าให้ฟังผมก็ฟังด้วยความสนุกว่ามันนึกถึงบรรยากาศเหมือนเราอ่านหนังสือการ์ตูนผีเล่มละบาทตอนเป็นเด็กอ่ะ
ครับๆอืม
มันแบบ เฮ้ยสนุกอ่ะสนุกกว่าข้อมูลที่เราต้องการเนี่ยคือแกเล่าแบบว่าย้อนเหมือนแกวัยเด็กแล้วแกเล่าอย่างมีความสุขแล้วก็เล่าฉะฉาน ผมก็เลยนำเรื่องเนี้ยเฮ้ยมันสนุกจังเลยแบบเป็นเกี่ยวกับบรรยากาศงานวัดแล้ว
อืม
นึกถึงบ้านผีสิงแล้วดันไปเจอผีหลอกจริงๆมันก็กลายเป็นเรื่องที่เราฟังแล้วมันทำให้เรารู้สึกถึงบรรยากาศยุคนั้นวินเทจแล้วก็ถ้ามาเล่าเป็นเรื่องเล่าอย่างเงี้ยมันน่าจะสนุกแหละเพราะตาแกก็เล่าแบบเฮ้ยเราฟังเรายังรู้สึก
ครับ
เหมือนเราได้ย้อนวัยแล้วก็อ่านหนังสือการ์ตูนผีเลยอะเล่มละบาทเหมือนตอนเราเป็นเด็กอะไรเงี้ย
อืม อืม
ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดนะครับที่นำมาเล่าฝากกันฟังสนุกสนุกแล้วกันฟังเป็นเรื่องเล่าเพราะเราเองก็ไปก็เรียกว่าไปเก็บเกี่ยวเรื่องแบบนี้มา
ครับ
สู่กันฟังแล้วกันนะครับ
อ๋อ นะนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดนะฮะอยากลองต้องเจอกูนะครับ พี่แรกเล่ามาผมเชื่อว่าคนในยุคเราเนี่ยหรือว่า พี่แรกตอนนี้อายุมากกว่าผมในรุ่นผม40
ใช่ใช่
นะครับแล้วก็โอเคถ้าลงไปหน่อยสัก5ปี10ปีก็ยังทันกันอยู่ความสุขตอนนั้นเนาะนะฮะในการที่พอรู้ว่ามีงานวัดแถวบ้านหรือว่าอะไรก็ตามแต่ผมอย่างที่บอกผมเป็นคนชอบไปดูลิเกแล้วก็ชอบขนม ในงานวัดบรรยากาศงานวัดเมื่อสมัยก่อนมันสนุกนะ
ใช่ครับแต่ที่ผมอะ ข้องใจมากมีอยู่หนึ่งตัวเลยที่แบบว่า
อะไรอ่ะ
แล้วโรงลิเกนั้นน่ะไอคนที่คลานมาจากโรงลิเกมันคืออะไรกันแน่อะไรเงี้ย
โอ
อันนี้ไม่รู้
้ ครับ
ตัวเดียวเลยที่ไม่รู้เพราะว่าแล้วมาหลอกแบบว่าคนเยอะๆด้วยนะ พี่นัทต้องดูสิโดนหลอกแบบว่าคนดูลิเกแล้วอยู่เขาคลานลงมาจากโรงลิเกแล้วมาหลอกเด็กคนหนึ่ง
อืม ครับ จริง
โดยที่คนอื่นเหมือนแบบไม่สนใจเลยอย่างเงี้ย
จริงๆแล้วอ่ะ อยู่ในวัดไงนึกออกป่ะเราก็ไม่รู้ว่าดวงวิญญาณไหนบ้างที่มา แต่ที่แน่นอนแหละที่เห็น
ใช่
คุณลุงคุณนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยพอทราบที่มานะครับไม่แปลกครับที่จะแบบเฮ้ยใครอ่ะเพราะว่าวัดนะฮะ มีทั้งโอ้โห เนี่ยมีคนเสียชีวิตเรามาเผาที่นี่มาตั้งศพไว้นี่นะครับจะเป็นกี่ดวงกี่ร้อยดวงวิญญาณเราก็ไม่ทราบได้ เนี่ย อ้าวเรื่องราวประมาณนี้เนาะ
ครับพี่
นะครับเนี่ยขอบคุณพี่แรกมากที่วันนี้มาเล่าเรื่องนี้ให้พวกเราชาวคืนเผาผีพี่น้องครอบครัวฮุกไฟได้ฟังกันแล้วก็เอาฝากหน่อยก่อนจะวางสายกันไปนะพี่น้องที่โคราชใครอยากฟังเรื่องผีตอนกลางวันต้องเข้าไปฟังที่ไหนพี่แรก
ก็เรากำลังจะเริ่มเขาเรียกว่าเริ่มมาทำตอนกลางวันเหมือนเดิมเนาะหลังจากที่หยุดไปพักหนึ่งเพราะว่ามันมีกิจกรรมเยอะเนาะ
ครับ
ทางที่ผมทำงานอยู่มันก็จะน้องก็จะมีสตูเต้นมีอะไรเยอะเลยทีนี้
อืม
มันก็ต้องทยอยแบ่งกันทำประมาณเนี้ยก็จะน่าจะเริ่มเร็วๆนี้แหละก็จะมาเล่าตอนบ่ายๆกันวันแสกๆแล้วก็ยังคงเจอกันทุกช่องทางเหมือนเดิมคือทางโซเชียลนี่แหละแล้วก็
ครับ ครับ
ฝากเพจเล็กๆด้วยเพจทาง Facebook เป็นเพจแรกหลอนซอนผีเป็นที่ผมจะนำเรื่องราวที่ผมไปเล่าไว้เนี่ยมารวมๆไว้แชร์มาไว้ตรงนั้นให้เผื่อใครไปฟังย้อนหลังได้ง่ายๆประมาณนี้ครับ
ครับ ครับเนี่ยขอบพระคุณพี่แรกมากนะครับ
ครับผม
ได้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่นัท
ครับ